บทที่ 10 ลูกเสือสำรองของวีระ วันเสาร์และวันอาทิตย์ ทางโรงเรียนจัดให้ลูกเสือมีกิจกรรมต่างๆ ลูกเสือสามัญให้เดินทางไกล และอยู่ค่ายพักแรมที่ตำบลใกล้ๆ ซึ่งห่างจากโรงเรียนไปทางทิศใต้ประมาณ 8 กิโลเมตร ครูแบ่งลูกเสือสามัญเป็นหมู่ๆ มีชื่อและธงประจำทุกหมู่ ชื่อเหล่านี้เป็นชื่อสัตว์ เช่น หมู่นกอินทรีก็มีธงเป็นรูปนกอินทรี เวลาเดินทางลูกเสือจะเดินเป็นหมู่ ทุกคนสะพายกระติกน้ำและย่ามใส่ของใช้ส่วนตัว ลูกเสือมีไม้พลองประจำตัวทุกคน และเวลาเดินทางไกลต้องถือไปด้วย ครูผู้ควบคุมคอยกำชับให้เดินอย่างระมัดระวัง เพราะถ้าต้นไม้มีพิษถูกร่างกาย จะทำให้ผิวหนังเป็นตุ่มใหญ่ๆ มีสีแดงๆ หรือเป็นผื่นหนาๆ มีอาการคันมาก ต้องใช้ขี้ผึ้งยาทาจึงจะหาย เมื่อไปถึงที่หมายแล้ว ลูกเสือสามัญต้องสร้างค่ายเป็นที่พักชั่วคราว และปฏิบัติกิจกรรมหลายอย่าง เช่น การสะกดรอย โดยครูแจกเข็มทิศซึ่งมีแม่เหล็กเล็กๆ ชี้ทิศทางให้และแจกแผนที่ เพื่อให้เดินสะกดรอยตามเครื่องหมายที่ครูทำไว้ นอกจากนั้นก็มีการแข่งขันทำกิจกรรมของหมู่ต่างๆ ซึ่งครูเป็นผู้กำหนดกติกา และคอยให้คะแนนเวลาแข่งขัน ตกกลางคืนมีการชุมนุมรอบกองไฟ เช้าวันอาทิตย์จึงเดินทางกลับ ส่วนลูกเสือสำรอง ครูแบ่งเป็นหมู่ๆ แต่ละหมู่มีผ้าสีติดที่แขนเสื้อ ครูไม่ให้ลูกเสือสำรองเดินทางไกล เพราะยังเล็กอยู่ ให้ปฏิบัติกิจกรรมของลูกเสือและค้างคืนอยู่ที่โรงเรียน พวกลูกเสือสำรองหลายคนอยากไปเดินทางไกล เพราะคิดว่าอาจจะได้รับความตื่นเต้นและสนุกสนานจากการผจญภัยฝ่าอันตรายเล็กๆ น้อยๆ บ้าง วีระ มานะ และปิติ อยู่หมู่สีแดงด้วยกัน วีระได้รับคัดเลือกเป็นนายหมู่ ครูพาลูกเสือดายหญ้าที่บนเนิน ใกล้ต้นสนด้านหลังของโรงเรียนออกให้เตียน เพื่อให้เป็นลานกลางแจ้งสำหรับปฏิบัติกิจกรรมและการชุมนุมรอบกองไฟในตอนกลางคืน พวกลูกเสือสำรองมีกิจกรรมสนุกสนานหลายอย่าง ปิติชอบตอนที่ช่วยกันทำกับข้าว ครูสอนให้พวกเขาทำกับข้าวง่ายๆ เช่น ปิ้งปลา ต้มไข่ และไข่ตุ๋น ถึงกลางคืนครูก่อกองไฟใหญ่ที่ลานกลางแจ้งเพื่อให้พวกลูกเสือชุมนุมรอบกองไฟ ครูกำชับให้แสดงสุดฝีมือ เพราะมีแขกมาคอยชมอยู่คับคั่ง มานีก็มาดูกับพ่อแม่ ย่าพาชูใจมาด้วย ลุงกับเพชรก็มา พี่ๆของปิติมากับยาย ทำให้ปิติและเพื่อนๆตื่นเต้นมาก หมู่สีแดงเล่นเรื่องศึกบางระจัน เขาช่วยกันจัดฉากสวยเป็นพิเศษ คนดูพากันชอบใจและปรบมือให้ ขณะนั้นลูกเสือคนหนึ่งล้มลงดิ้นไปมา แล้วร้องว่างูกัด งูกัด คนอื่นๆตกใจเพราะไม่รู้สาเหตุ จึงลุกฮือและวิ่งหนี ปิติเผ่นออกไปยืนดูอยู่ไกลๆ วีระกล้าหาญและสติดีมาก เขาเข้าไปดูที่ข้อเท้าลูกเสือคนนั้น เห็นมีเลือดออกซิบๆ แต่ไม่เห็นแผลถนัด เพราะไฟไม่สว่าง ครูกับหมอจากโรงพยาบาลประจำอำเภอวิ่งมา ถือไฟฉายส่องดูเห็นตะขาบตัวใหญ่อยู่ตรงนั้น หมอตรวจดูแผลแล้วบอกว่าตะขาบกัดไม่ใช่งู และอุ้มลูกเสือคนนั้นไปใส่ยา ใครๆก็นิยมยกย่องวีระว่ากล้าหาญและเสียสละสมกับที่เป็นนายหมู่ เมื่อเหตุการณ์สงบลง ครูก็ให้แสดงต่อไป